ครับก็สวัสดีเช้าวันใหม่กับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับสลัดเช้าวันใหม่วันหนึ่งนะครับพี่น้องครับเช้าวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบห้าถึงข้อที่สามสิบสองนะครับ ดังนั้นจงละทิ้งความเท็จให้พวกท่านแต่ละคนพูดความจริงกับเพื่อนบ้านของตนเพราะเราต่างเป็นอวัยวะของกันและกัน จะโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปอย่าให้ถึงตะวันตกแล้วยังโกรธอยู่ อย่าให้โอกาสแก่มาร คนที่เคยขโมยก็อย่าขโมยต่อไปแต่จงใช้มือของตนตรากตรำทำงานที่ดีดีกว่า เพื่อจะได้มีอะไรแจกจ่ายให้คนที่มีความจำเป็น อย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของท่านทั้งหลายแต่จงกล่าวคำดีๆที่เสริมสร้างและที่เหมาะกับความต้องการเพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยิน และอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย ด้วยพระวิญญาณนั้นท่านได้รับการประทับตราไว้สำหรับวันที่จะได้รับการไถ่ จงเอาความขมขื่นความฉุนเฉียวความโกรธการทุ่มเถียงการพูดจาดูหมิ่นรวมทั้งการร้ายทุกอย่างออกไปจากพวกท่าน แต่จงมีใจกรุณาใจสงสารและใจให้อภัยแก่กันและกันเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์ พี่น้องครับสำหรับในเช้าวันนี้นะครับข้าพเจ้าได้ให้หัวข้อว่าดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ พี่น้องครับเมื่อเรามาดูในบริบทของเมืองเอเฟซัสเราก็ได้เห็นใช่ไหมครับว่าเมืองเอเฟซัสนั้นเต็มไปด้วยรูปเคารพ และยิ่งกว่านั้นเมืองเอเฟซัสนั้นเต็มไปด้วยการค้าขายหลายๆอย่างแล้วก็เป็นเมืองแห่งการค้าแล้วก็มีนักธุรกิจหรือว่ามีคนหลายประเภทอยู่ที่นั่น และยิ่งกว่านั้นอีกนะครับถ้าเราดูในคริสตจักรของเอเฟซัสเราก็ได้เห็นว่าในคริสตจักรนั้นมีทั้งคนยิวและก็คนต่างชาติต่างคนก็ต่างมีวัฒนธรรมที่ต่างกันจึงทำให้คริสตจักรอาจจะมีปัญหาในเรื่องวัฒนธรรม และยิ่งกว่านั้นอีกนะครับก็มีลัทธิเทียมเท็จเข้ามาในคริสตจักรแต่อาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจนะครับให้ให้เขาที่จะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณก็คือให้เขาที่จะเติบโตในด้านฝ่ายวิญญาณมากขึ้นอาจารย์เปาโลได้หนุนใจให้เขาดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณอย่างไรนะครับในเช้าวันนี้ก็มีสามประการด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือให้เขาทิ้งการกระทำที่นำไปสู่ความบาปดังนั้นจงละทิ้งความเท็จให้พวกท่านแต่ละคนพูดความจริงกับเพื่อนบ้านของตนเพราะเราต่างเป็นอวัยวะของกันและกัน เขาว่าลัทธิความเท็จในตอนนี้นะครับอาจหมายถึงให้เขาที่จะทิ้งชีวิตเก่าหรือว่าคนที่โกหกหรือว่าชีวิตเก่าที่ชีวิตเหตุการณ์ล่อลวงต่างๆนะครับหรือว่าให้เขาที่จะละทิ้งสิ่งเหล่านั้นนะครับเพราะว่าในคริสตจักรมีพยาเท็จเข้ามาจะทำให้พี่น้องบางคนอาจจะติดตามเขาไปหรือ พี่น้องบางคนนะครับชอบพูดโกหกกับ พี่น้องด้วยกันนะครับสิ่งเหล่านี้อาจารย์เปาโลบอกเขาให้เขาที่จะละทิ้งสิ่งเหล่านี้นะครับและยิ่งกว่านั้นนะครับให้เขาที่จะมีความจริงใจนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าพี่น้องในคริสตจักรที่เขาบางคนที่เป็นพ่อค้าหรือว่าที่เขามีอาชีพในการค้าขายธุรกิจ เขาอาจจะแสวงหาผลประโยชน์กับคริสตจักรโดยการที่เขาชักชวน หรือว่าหลอกลวงกับพี่น้องด้วยกันนะครับอันนี้จึงเป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลให้เขาที่จะละทิ้งสิ่งเหล่านั้นออกไป และให้เขาที่จะมีความจริงใจต่อกันก็คือว่าให้เขาที่จะพูดแต่ความจริงก็คือว่าให้เขาที่จะ มีความจริงใจต่อกันในการดำเนินชีวิตและการอยู่ร่วมกันนะครับว่าให้เขาที่จะไม่พูดโกหกนะครับ และพระเยซูคริสต์เองเช่นกันนะครับก็ได้หนุนใจให้กับเราเช่นกันว่าให้เรามีความจริงใจต่อพี่น้องโดยการพูดกันความจริงนะครับมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามสิบเจ็ดนะครับที่กล่าวว่าจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่คำพูดที่เกินกว่านั้นมาจากความชั่วอาจารย์เปาโลได้หนุนใจว่าถ้าเขายังไม่ได้ละทิ้งความเท็จเหล่านี้นะครับในการติดตามพระเจ้าเขาก็จะไม่สามารถที่จะเติบโตในด้านฝ่ายวิญญาณได้ให้เขาที่จะละทิ้งสิ่งเหล่านั้นนะครับและยิ่งกว่านั้นอาจารย์เปาโลได้หนุนใจให้พี่น้องบอกว่าเพราะว่าต่างคนต่างเป็นอวัยวะของกันและกันก็คือให้เขาที่จะมีความจริงใจต่อกันคำว่ามีความจริงใจต่อกันหมายถึงให้มีความให้เกียรติกันและกันและก็ให้เขาที่จะหนุนใจเสริมสร้างกัน กันมากกว่านะครับและก็อย่างที่สองนะครับบอกว่าจะโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปอย่าให้ถึงตะวันตกแล้วยังโกรธอยู่นะครับ คำว่าความโกรธที่นี่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจนะครับบอกว่าให้พี่น้องนะครับแน่นอนว่าในคริสตจักรอาจจะมีปัญหาการในด้านวัฒนธรรมหรือว่าปัญหาการในด้านหลายๆอย่างนะครับเมื่ออาจารย์เปาโลได้ยินสิ่งเหล่านี้แล้วอาจารย์เปาโลได้หนุนใจให้เขาที่จะ มีความยั้งยั้งนะครับที่เขาจะควบคุมอารมณ์ได้นะครับให้เขาที่จะควบคุมความโกรธนะครับเขาบอกว่าเมื่อความโกรธนั้นถ้าเราควบคุมไม่ได้จะนำเราไปสู่ความสูญเสียก็คือว่าเราจะทำ สิ่งที่ความโกรธนั้นนำพาก็คือ ทำร้ายหรือว่าทำ หลายๆอย่างนะครับแต่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจให้เขาที่จะควบคุมนะครับเพื่อที่เขาที่จะสามารถควบคุมและ จนถึงกระทั่งที่จะไม่ทำบาปนะครับเพราะว่าในพระคัมภีร์เดิมก็ได้เห็นภาพนะครับเมื่อคาอินกับอาเบลใช่ไหมครับเมื่อคาอินนั้นมีความ อิจฉา น้องใช่ไหมครับแล้วก็มีความโกรธด้วยนะครับที่พระเจ้าไม่ได้ พอพระทัยเครื่องบูชาของเขาจงทำให้เขาหน้ามืดตามัวจงฆ่าน้องชายของตัวเอง เนี่ยอาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจว่าแต่ละวันนั้นให้เขาที่จะ สำรวจชีวิตของตัวเองนะครับที่จะไม่ให้ความโกรธนั้น ที่จะบานปลายหรือว่าที่ให้ความโกรธนั้นที่จะเพิ่มมากขึ้นที่จะควบคุมตัวเองและให้เขาที่จะสามารถควบคุมความโกรธได้นะครับเหตุผลที่อาจารย์เปาโลหนุนใจให้เขาจะไม่ให้ความโกรธนั้นไปจนถึงตะวันตกนะครับก็คือว่าให้เขาแต่ละวันนั้นที่จะสามารถสำรวจชีวิตและก็ควบคุมนะครับเหตุผลที่อาจารย์เปาโล ได้พูดถึง ความโกรธเพราะว่าอาจารย์เปาโลก็ มีประสบการณ์นะครับ อาจารย์เปาโลก็เป็นคนที่หัวร้อนแล้วก็เป็นคนที่เดือดดาลนะครับบางครั้งก็มีความโกรธ ไม่พอใจบางสิ่งบางอย่างนะครับจึงทำให้เขา ทำให้พี่น้องของเขาโกรธเขาก็ได้นะครับถ้าเราดูในประวัติการรับใช้ของอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลก็เป็นคนคนหนึ่งนะครับเป็นคำพูดที่ใช้คำพูดรุนแรงแล้วก็เป็นคนที่หัวเราะเช่นกันนะครับ และข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะบอกว่าอย่าให้โอกาสแก่มารนะครับอาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจว่าถ้าเราไม่ละทิ้งสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการเปิดช่องทางให้กับมารซาตานนะครับเขาว่าอย่าให้โอกาสแก่มารก็คือว่า มารนั้นพร้อมที่จะโจมตีคริสเตียนได้ทุกเวลานะครับว่ามารนั้น เขาหาช่องทางที่จะทำให้พี่น้องในคริสตจักรเกิดการแตกแยกตลอดเวลา แต่อาจารย์เปาโลหนุนใจว่าอย่าให้โอกาสแก่มารนะครับอย่าให้โอกาสก็คือให้เขาที่จะดำเนินชีวิตด้วยการระมัดระวังนะครับให้เขาดำเนินชีวิตด้วยการระมัดระวังอย่างไรคือว่าหนึ่งให้เขามีสติสอนให้เขาที่จะควบคุมสารให้เขาที่จะรู้จักถ่อมใจก็คือว่าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำพวกเขานะครับเหตุผลที่อาจารย์เปาโลให้เขาที่จะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนั่นเองนะครับเขาว่า ถ้าเขาไม่ควบคุมตัวเองได้หรือว่าเขาไม่สามารถที่จะยั้งยั้งชั่งใจตัวเองได้ก็จะทำให้เขานั้นเป็นคนที่ใช้การไม่ได้นะครับเขาว่าอย่าให้โอกาสแก่มารนะครับอาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจแก่ผู้นำในคริสตจักรด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่สมาชิกอย่างเดียวให้กับผู้นำที่เขาจะรู้จักควบคุมตัวเองนะครับข้าพเจ้าก็ได้ชอบคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าผู้รับใช้ของพระเจ้าหรือคนของพระเจ้านะครับ ถ้าเขาไม่ระมัดระวังตัวเองนะครับบอกว่าถ้าพระเจ้าใช้เขาได้ มารซาตานก็ใช้เขาได้ ถ้าเขาไม่ควบคุมตัวเองอันนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับในการดำเนินชีวิตของเราว่าการควบคุมตัวเองการไม่ให้โอกาสมารซาตานทำงานในชีวิตของเราคือว่าการต้องควบคุมตัวเองนะครับอาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจไหมครับและในบทที่หกอาจารย์เปาโลได้หนุนใจว่าให้ผู้เชื่อหรือว่าคนของพระเจ้านั้นให้สวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดเพื่อที่จะป้องกันลูกศรของมารซาตานก็คือว่าเพื่อที่จะป้องกันช่องทางที่มาเข้ามาทำลาย ชีวิตของเราหรือเป็นการที่ป้องกันให้เรานั้นที่สามารถยืนหยัดได้นะครับและให้เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณอย่างไรในอย่างที่สองบอกว่า ให้เสริมสร้างและเป็นพรนะครับเสริมสร้างและเป็นพรนะครับในข้อที่ยี่สิบแปดบอกว่าคนที่เคยขโมยก็อย่าขโมยอีกต่อไปแต่จงใช้มือของตนตรากตรำทำงานที่ดีดีกว่าเพื่อจะได้มีอะไรแจกจ่ายให้คนที่มีความจำเป็นนะครับ เขาว่าคนที่ขโมยก็อย่าขโมยต่อไปนะครับอาจารย์เปาโลอาจจะหมายถึงคนที่ขี้เกียจ หรือว่าคนที่ ไม่ชอบทำงานแต่ว่าชอบไปเอาของคนอื่นด้วยการขโมยนะครับอาจารย์เปาโลให้หนุนใจให้คนเหล่านั้นที่เขาจะไม่ขโมยอีกต่อไปโดยการที่เขาจะใช้มือของเขาที่พระเจ้าสร้างให้เขานั้นด้วยการทำงานนะครับด้วยการทำงานยังไม่พอนะครับว่าเมื่อเขาได้ทำงานแล้วก็มีแล้วเพื่อให้เขาที่จะแจกจ่ายให้กับคนอื่นก็คือให้เขาที่จะ ใช้มือของตัวเองนั้นที่จะเป็นพระพรมากกว่าที่ใช้มือของตัวเองนั้นด้วยการไปทำสิ่งไม่ดีนะครับอาจารย์เปาโลได้หนุนใจให้คนเหล่านั้น ให้เขาที่จะใช้มือด้วยการเป็นพระพรนะครับและข้อที่ยี่สิบเก้านะครับ บอกว่าอย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของท่านทั้งหลายแต่จงกล่าวคำดีๆที่เสริมสร้างและที่เหมาะกับความต้องการเพื่อได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยินนะครับ ข้อนี้อาจารย์เปาโลได้หนุนใจให้พี่น้องนะครับให้ระมัดระวังปากของตัวเองนะครับเพราะว่าการทะเลาะวิวาทหรือว่าการแตกแยกนะครับต้นเหตุหลักๆก็มาจาก การใช้คำพูดการใช้ปากของตัวเองนะครับการใช้ปากของตัวเองจึงทำให้เขามีปากมีเสียงกันและก็เกิดการทะเลาะวิวาทแล้วก็มี การแตกแยกกันในคริสตจักรอาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจให้เขาที่ปากที่เขามีนะคือว่าให้อย่ากล่าวคำร้ายออกจากปากของท่านก็คือว่าให้เขาที่จะระมัดระวังควบคุมปากตัวเองนะครับอาจารย์เปาโลได้หนุนใจให้พี่น้องที่จะเสริมสร้าง กันและกันมากกว่าที่จะ กล่าวคำร้ายต่อกันและกันหรือว่ามีปากมีเสียงต่อกันนะครับให้เขาที่จะระมัดระวังนะครับเหตุผลที่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจให้ไม่ให้คำกล่าวร้ายออกจากปากก็คือว่าทุกครั้งเมื่อเรามานมัสการพระเจ้าหรือว่าเราอธิษฐานทูลขอกับพระเจ้าหรือว่าเราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเราก็ใช้ปากของตัวเองแต่ว่าบางครั้งเมื่อเราโมโหถ้าเราไม่ควบคุมไม่ได้เราก็ใช้ปากนี้ในการกล่าวร้ายคนอื่นในการที่โจมตีคนอื่นนะครับอันนี้สิ่งเหล่านี้นะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าไม่ควรนะครับให้เขาที่จะควบคุมและก็ระมัดระวังนะครับและข้าพเจ้าก็ได้ชอบคำพูดอาจารย์คนหนึ่งนะครับได้หนุนใจเราว่า คำพูดของคนเนี่ยก็เหมือนกระสุนใช่ไหมครับบอกว่าถ้าเรายิงเข้าไปปุ้ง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 แล้วก็ คนที่ยิงเนี่ยพูดแล้วก็จบแล้วก็หาย แต่ว่าคนที่ได้รับ กลายเป็นบาดแผล กลายเป็นบาดแผลในจิตใจและก็ยิ่งกว่านั้น บางครั้งก็เป็นบาดแผลที่ไม่หายนะครับเป็นบาดแผลที่ไม่หายแล้วก็นำไปสู่การแตกแยกก็คือหนึ่งเกิดทำให้เกิดการแตกแยกในด้านความสัมพันธ์หรือว่าในการอยู่ร่วมกันหรือว่าทำให้ความสัมพันธ์พังนะครับสิ่งนี้อาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจนะครับว่าให้เขาที่จะใช้คำพูดในการเสริมสร้างและใช้คำพูดในการสรรเสริญพระเจ้าและยิ่งกว่านั้นนะครับให้เขาที่จะ ระมัดระวังและก็ควบคุมนะครับบอกว่าถึงแม้ว่าคนคนนั้นเขาจะเป็นผู้นำเก่งสอนเก่งขนาดไหนหรือว่าเขามีชื่อเสียงในนั้นไหนถ้าเขาไม่ระวังปากตัวเอง ก็จะนำให้เขานั้น นำไปสู่ชีวิตที่ได้รับความสูญเสียก็คือเขาจะเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ถ้าเขาควบคุมปากไม่ได้นะครับ และประการที่สามบอกว่าให้เลียนแบบพระคริสต์ครับให้เลียนแบบพระคริสต์นะครับบอกว่าในข้อที่สามสิบบอกว่าและอย่าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัยด้วยพระวิญญาณนั้นท่านได้รับการประทับตราไว้สำหรับวันที่จะได้รับการไถ่ การที่ไม่ทำให้พระวิญญาณเสียพระทัยในตัวเราอย่างไรก็คือว่าการที่เราไม่ทำตามใจตัวเอง หรือการไม่เชื่อฟังพระเจ้า สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรานั้นทำให้พระวิญญาณที่อยู่ในตัวเรานั้นเสียพระทัยเหตุผลเพราะว่าเมื่อเรา เปิดใจหรือว่าเมื่อเรารับเชื่อใช่ไหมครับเมื่อเราต้องรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนั้นพระวิญญาณ ของพระเจ้าเข้ามาสถิตอยู่ในเรา ว่าเราเป็นคนของพระเจ้า และคำว่าพระวิญญาณเป็นที่ประทานก็คือว่าพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นที่ประทานให้กับเราว่าเราเป็นคนของพระเจ้า เราเป็นของพระเจ้าเราไม่ใช่ของโลกนี้ต่อไปแต่เราเป็นของพระเจ้า และยิ่งกว่านั้นนะครับก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองที่จะเป็นพยานให้แก่เราว่าเราได้รับการไถ่แล้วด้วยพระโลหิตของพระองค์ นะครับ และในข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับบอกว่าจงเอาความขมขื่นความฉุนเฉียวความโกรธการทุ่มเถียงการพูดจาดูหมิ่นรวมทั้งการไร้ทุกอย่างออกไปจากพวกท่าน อาจารย์เปาโลได้หนุนใจให้พี่น้องว่าให้เขาที่จะละทิ้งสิ่งเหล่านี้นะครับบอกว่าเขาถ้าเขาอยากติดตามพระเยซูคริสต์ ถ้าเขาไม่ได้ละทิ้งสิ่งเหล่านี้นั้นเขาไม่สามารถที่จะติดตามพระเยซูคริสต์ได้และยิ่งกว่านั้นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเขาไม่ได้ทิ้งมันไปใช่ไหมครับ มันจะเป็นตัวถ่วงให้กับเขาในการติดตามพระเจ้าเขาจะดำเนินชีวิตด้วยความยากลำบากและเขาจะไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับพระเยซูคริสต์ได้เพราะว่าในพระคริสต์นั้นไม่มีสิ่งเหล่านี้อยู่ในพระองค์นะครับเพราะว่า สิ่งเหล่านี้ การติดตามพระเยซูคริสต์ควรจะทิ้งออกไปสำหรับในชีวิตของเรานะครับในข้อที่สามสิบสองบอกว่าแต่จงมีใจกรุณาใจสงสารและใจให้อภัยแก่กันและกันเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่าน อาจารย์เปาโลได้หนุนใจว่าให้เขาที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ให้เอาใจเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของเขานะครับในการดำเนินชีวิตคือว่าให้เขาที่จะเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเขานั้นที่จะเหมือนพระเยซูคริสต์ และที่เขาจะสามารถเป็นคนที่ใช้กรรมได้ และให้เขาที่จะเป็นคนที่ถ่อมใจเหมือนพระเยซูคริสต์ เพื่อที่เมื่อเรามีใจเหล่านี้อยู่ในชีวิตของเราเราจะสามารถให้อภัยกับคนอื่นได้เราจะสามารถให้อภัยกับคนที่ทำผิดต่อเราได้เราจะสามารถให้อภัย คนที่พูดจาไม่ดีกับเราได้สิ่งเหล่านี้อาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจให้กับพี่น้องพี่น้องที่รักครับพระวจนะในตอนนี้อาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจเราเช่นกันนะครับว่าให้เราที่จะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ พี่น้องที่รักครับ บางคนมาเป็นคริสเตียนสิบปีบางคนยี่สิบปีแต่ชีวิตเขาไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่าชีวิตเขาไม่เติบโตเหตุผลก็คือหนึ่ง เขาไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณก็คือเขายังดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังอยู่ ฉะนั้นตลาดในเช้าวันนี้พระวจนะได้หนุนใจเรานะครับว่าให้เรานั้นที่จะฟังเสียงพระวิญญาณมากกว่าที่จะทำตามใจตัวเองให้เรานั้นที่จะเอาใจใส่ ในการเชื่อฟังพระเจ้าหรือการใช้เวลากับพระเจ้ามากๆเพราะว่าในชีวิตของเราแต่ละวันเราเจออะไรก็ไม่รู้บางครั้งเราเจอสภาพแวดล้อมที่ทำให้เราโมโหบางครั้งในการดำเนินชีวิตเราเราเจอการล่อลวงการทดลองหลายๆอย่าง ถ้าชีวิตของเรา ไม่ได้ตามพระวิญญาณเราก็ทำบาปเหล่านั้นได้ฉะนั้นในเช้านี้อาจารย์เปาโลได้หนุนใจว่าให้เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณและให้เราดำเนินชีวิตที่เสริมสร้างกันและกันให้เราดำเนินชีวิตที่เป็นพรแก่กันและกัน ฉะนั้นในเช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าที่จะเป็นพระพรต่อพี่น้องที่จะนำพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นำมาใช้ในชีวิตของเราให้เราที่จะเกิดผลในด้านฝ่ายวิญญาณและยิ่งกว่านั้นให้เราที่จะพยายามที่เราจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณให้มากขึ้น ชีวิตที่เคยผ่านมาแล้วนั้นให้ผ่านไปแต่ชีวิตที่เราจะดำเนินต่อไปสู่ข้างหน้านั้นให้เราที่จะให้พระวิญญาณเป็นคนนำเรา ฉะนั้นในเช้าวันนี้ก็ขอพระเจ้าได้อวยพรแก่พี่น้องทุกคนที่เราจะดำเนินชีวิตและก็เกิดผลและเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณให้มากขึ้น ขอพระเจ้าได้อวยพรแก่พี่น้องทุกท่านนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันครับ